พามาชมวัด ตาลเอนบางปะหันอยุธยา มีการบวชถือศีลเนกขัมมะศีล8พ่อขาวแม่ขาวได้ทุกวันก่อนเที่ยงดีมากเลย บ่มจิตดีมากที่พักสะอาดศาลาปฏิบัติสะอาด มีโรงอาหาร รับประทานได้2เวลา การปฏิบัติแบบ สติปัฏฐาน4แนวทางของหลวงพ่อจรัญเธอเลยหลวงพ่อจิเนี่ยเป็นศิษย์เอก แล้วก็มาปิดลูกนิมิตได้ วัด ป่าดอยภูคาจังหวัดน่านเป็นวัดสาขานี่หลวงพ่อ ในโบสถ์ทางฝั่งนู้นคือขลังมากน่าจะอยุธยาน่ะ300 ปีได้ อันนี้ได้กัลยาณมิตรกลับบ้านด้วยสาธุ เพื่อนรับศีลในโบสถ์บอกว่าโอ้โหจะอ้วกเลยตัวสั่น บอกเฮ้ยโดนของไหมเนี่ย